Alright, alright, alright.
สวัสดีครับผมนายธนยศสารมณีนะครับผู้จัดการร้านจ้วดคาเฟ่จังหวัดขอนแก่นครับ ร้านจ้วดคาเฟ่เรานะครับอยู่ที่ถนนทางเลี่ยงหมายเลข 230 นะครับบายพาสติดพุทธมณฑลอีสานนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการมานะครับพักผ่อนที่ร้านจ้วดนะครับเรามีซุ้มให้รองรับลูกค้าเกือบ 50 ซุ้มนะครับ ซึ่งเราออกแบบให้เป็นสไตล์มัลดีฟของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางไปที่ทะเลแต่ก็สามารถพักผ่อนได้เหมือนอยู่ในทะเลนะครับซึ่งจุดประสงค์เราก็คือต้องการให้ลูกค้าได้ใช้ชีวิตพักผ่อนนะครับแบบสบายๆนะครับสไตล์ของจ้วดคาเฟ่นะครับ ร้านจ้วดคาเฟ่เรามีอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับเพิ่งเปิดได้เดือนมกราคมนะครับเป็นสวนดอกไม้จำนวน 15 ไร่นะครับ สวนดอกไม้ 15 ไร่ ซึ่งเดือนนี้นะครับเดือนกุมภานี้นะครับก็มีดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่นจำนวน 6 สีนะครับ ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปนะครับได้ชมความสวยงามของสวนดอกไม้นะครับ เริ่มเดือนมีนาคมจะมีดอกไม้อีก 2 ประเภทนะครับบานสะพรั่งก็คือดอกมาการเลสและดอกคัตเตอร์นะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับลูกค้านะครับหรือท่านที่ต้องการเยี่ยมชมความสวยงามนะครับก็เรียนเชิญที่ร้านจ้วดคาเฟ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ร้านอาหารเรานะครับเน้นจำหน่ายอาหารอีสานนะครับ เมนูเราก็จะมีอีสานพาเพลินเผานะครับก็จะมีปลาช่อนแล้วก็ในเซตนั้นก็จะมีปลาช่อนมีส้มตำมีหอยโข่งมีกุ้งฝอยมีข้าวเหนียวนะครับแล้วก็มี เมนู หอยนางรมทรงเครื่องซึ่งเราสั่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะมีเมนูยำจ้วดนะครับซึ่งจะเป็นยำรวมมิตรทะเลใส่หมูยอแล้วก็ไส้กรอกนะครับใส่ปลาร้านิดหน่อยนะสไตล์ของอีสานเราแล้วก็ส้มตำตำถาดจ้วดนะครับก็จะเป็นสไตล์ของตำถาดสไตล์เรานะครับ มีเครื่องเคียงก็จะมีหมูยอมีไส้กรอกมี แหนมนะครับแล้วก็จะมี แคบหมูนะฮะในนั้นก็จะมีหลายอย่างนะครับ เมนูอื่นก็มีเยอะแยะครับอยากให้ลูกค้านะครับมาสัมผัสในเรื่องของร้านอาหารสไตล์มัลดีฟของอีสานนะครับ ซึ่งเราเน้นในเรื่องของ การพักผ่อนให้ลูกค้าได้ใช้ชีวิตแบบ slow life ช้าๆไปเรื่อยๆในแต่ละวันไม่ต้องเร่งรีบนะครับมาที่ร้านจ้วดได้ใช้ชีวิตพักผ่อนไปวันๆนะครับแล้วก็สนุกสนานกับการบริการของเราครับแล้วก็อิ่มอร่อยกับอาหารของเราครับ นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการมาร้านจ้วดคาเฟ่นะครับถ้าเดินทางมาจากเส้นมิตรภาพนะครับก็ ออกจากมิตรภาพเข้าถนนหมายเลข 230 นะครับ เข้า ถ้ามาฝั่งอุดรฝั่ง นครราชสีมานะครับก็เลี้ยวเข้า 230 นะครับ เลยพุทธมณฑลมาประมาณ 700 เมตรก็จะถึงร้านเรานะครับอยู่ฝั่งเดียวกันกับพุทธมณฑลอีสานนะครับถ้ามาจากฝั่งกาฬสินธุ์นะครับ ฝั่งกาฬสินธุ์ฝั่งร้อยเอ็ดนะครับก็เลี้ยวขึ้นสะพานโทเวขึ้นมานะครับ มาประมาณ 10 กิโลเมตรก็จะถึงร้านเรานะครับอยู่คนละฝั่งกันนะครับอยู่ ร้านเราอยู่ตรงข้ามกับยูเทิร์นเลยครับพอยูเทิร์นก็จะถึงร้านเรานะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเช็คนะครับ ในเรื่องของ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็โทรมาที่ 091 063 4589 นะครับเบอร์โทรศัพท์ของร้านนะครับ แล้วก็อีกครับช่องทางหนึ่งก็ลูกค้าเข้าไปสอบถามในที่เพจร้านจ้วดนะครับ จ้วดคาเฟ่นะครับไปที่เพจร้านเลยนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้จะมีแอดมินเพจคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่อไมค์นะคะก็มาจากกรุงเทพค่ะพอดีว่ามาทำงานที่นี่ค่ะก็เลยแบบถาม ลูกค้าเอ้ยถามคนที่เรามาดีลงานด้วยอะค่ะว่าแถวนี้แบบสถานที่ไหนที่แบบน่าสนใจค่ะเขาก็เลยแบบแนะนำว่าเป็นที่นี่ค่ะก็เลยลองมาดูก่อนกลับกรุงเทพค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพันธ์ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ มาทำงานที่ขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวกลับวันนี้ อยากชิมตำลาวกุ้งสด
เอาลองชิม
ชิมน้ำก็ได้ชิมแค่น้ำ
รสชาติ
หอมปลาร้า
หรือรสจัดมากไป
ไม่ค่ะ หอมปลาร้า
Alright, alright. Okay.